ผ้าปูเกรดดีๆ คุณภาพดีๆ ราคาดีๆ หาได้ที่ไหนครับ ก็ต้องที่นี่ที่ SITT Textile มีให้เลือกถึง สอง รุ่นกันเลยนะครับผม ตัวแรกชื่อว่าผ้าปูที่นอน ที ซี เนื้อจะเป็นเนื้อที่ต้องเรียกว่าเกรดทั่วไปหรือว่าเกรดถูกหน่อย ราคาเนี่ยอยู่ที่เพียงเมตรละ ห้าสิบ บาท หรือว่า สอง เมตร หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง หน้ากว้างกว้างถึง สอง เมตร สามสิบ นั่นก็หมายความว่าลูกค้าสามารถใช้ปูเตียงขนาด หก ฟุต ความหนาอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้ว โดยไม่ต้องต่อผ้ากันเลยทีเดียว สะดวกสบายเย็บมุมปูได้เลย lifetime การใช้งานอาจจะสั้นกว่าตัวที่มันเป็นคุณภาพดีกว่านี้ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นเนื้อ ที ซี มันเป็นเนื้อผสมอะไรประมาณนี้ ซักไปเรื่อยๆอาจจะมีการขึ้นขน มันถูกอยากเปลี่ยนบ่อยๆเนี่ยรับจบแน่นอน แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้แบบคุณภาพดีขึ้น เนื้อโรงแรมเรามีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือผ้าปูที่นอนเนื้อ cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้หน้ากว้างจะสองเมตรสี่สิบ ราคาเพียงเมตรละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สามารถปูเตียงใหญ่ หก ฟุต ความหนาอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วไม่ต้องต่อเลยครับ เป็นลายริ้วเล็กแบบนี้ เป็นลายริ้วใหญ่ แล้วก็ลายเวอร์ซาเช่เป็นลายสี่เหลี่ยม เนื้อนุ่ม เนื้อลื่น หลับสบาย เย็นไม่ร้อน ส่วนสีขาวนะเพื่อนๆ มันจะมีหน้ากว้างเนี่ยไม่ใช่สองเมตรสี่สิบแล้ว มันจะเป็นหน้ากว้างสองเมตรหกสิบ แล้วหน้ากว้างสามเมตรกันเลยทีเดียว แต่ว่าความหนาของตัวสีพื้นมันจะบางกว่าตัวที่เป็นลายนิดหน่อย ราคาเท่ากันครับ เมตรละ เก้าสิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ที่ แอท ซิท เท็กซ์ไทล์ พูดคุยกับแอดมินของเราได้ สามารถดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ ซิทเท็กซ์ไทล์ ดอท คอม นั่นเอง ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดหัวใจและกดติดตามผมไปด้วย